เห็นไหมครับผู้ชม เห็นก็จดไว้เห็นก็จำไว้เท่านั้นนะฮะบอกได้เท่านั้น นะอันนี้ก็คือรูปภาพนะครับ เนี่ยรูปหลวงปู่สมัยท่านยังอยู่เนี่ยท่านหล่อรูปนี้ไว้นะผู้ชมนะเนี่ยนะฮะ รูปองค์นี้เลยของท่านนะบุญบารมีขอจับได้นะครับหลวงปู่ขอจับอธิษฐานจิตขอบารมีหลวงปู่ นะครับ บารมีหลวงปู่ คุ้มครอง นะครับ คุ้มครองความปลอดภัยทุกท่านทุกคนแล้วถ้าใครดูในคลิปนี้ก็ให้ปู่คุ้มครองให้โชคให้ลาภนะครับหลวงปู่เดิมแห่งวัดบางนมโครูปหล่อรูปแรกที่ท่านหล่อเองนะครับรูปเนี้ยอยู่บนมณฑปเนี่ยท่านหล่อเอง นะครับถ้ารูปข้างล่างอ่ะก็หล่อที่หลังนะครับหล่อที่หลังมีรูปนี้รูปเดียวรูปปั้นรูปเดียวเนี่ยรูปเดียวเนี่ยที่เหมือนที่สุดแล้วท่านก็หล่อด้วยตัวท่านเองนะครับ ขออธิษฐานนะครับบุญบารมีต่างๆได้สะสมมานะครับบุญบารมีได้ก่อเกิดที่ได้สะสมมาต่างๆนะครับหลวงปู่ ชมก็อธิษฐานได้นะฮะผมส่งพลัง ให้แล้วก็ชมอธิษฐานต่อขอบารมีนึกว่ามาไหว้หลวงปู่ตรงนี้ด้วยกันแล้วก็ขออธิษฐานนะฮะทุกชมก็จะถึงหลวงปู่เหมือนกันเท่ากับมาวัดเหมือนกันนะครับหลวงปู่เดิมรูปปั้นรูปแรกแห่งวัด หนองโพ อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์นะครับนี่ผมจับไป นิ้วก็บอกถ้าไหว้หลวงปู่ให้ไหว้อย่างนี้จะสื่อถึงกันนะจุดประสาททั้งตัวทั้งองค์ตัวท่านเลยจากปลายเท้า ปลายเท้าปลายเล็บจากนี้นะฮะจะส่งพลังไปถึงทั้งหมดทั้งองค์ท่านนะครับ ไม่ต้องจับแขนหรือจับตัวท่านนะฮะให้จับจุดประสาทของปลายเท้าเนี่ย นะครับจุดประสาทปลายเท้าเนี่ยไหว้ท่านนะครับหลวงปู่นะ นะครับให้คนที่เขาชมรายการนี้หรือที่ดูอยู่ได้ดูคลิปไหนก็แล้วแต่ย้อนหลังไม่ย้อนหลังก็ตามนะครับให้เขามีความสุขความเจริญก้าวหน้าหน้าที่การงานทุกท่านคน นะครับ นะครับ ขอบุญบารมีนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมได้ ได้ก่อเกิดนะครับอันนี้ก็จะเป็น รูปหลวงปู่เหมือนกันนะครับที่อยู่ตรงนี้ ปู่น้อย ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมถ้าเคยมาหรือไม่เคยมาที่วัด หลวงพ่อเดิมหรือหลวงปู่เดิมที่อยู่ตาคีวัดหนองโพเนี่ยท่านผู้ชม นะบรรยากาศเนี่ยผมพาให้ผู้ชมเนี่ยชมแล้วก็มากราบมาไหว้ รูปหล่อเหมือนที่ท่านหล่อเองนะ ตรงเนี้ยท่านหล่อตอนสมัยท่านมีชีวิตอยู่นะครับให้มาไหว้ตรงนี้นะครับ รูปด้านล่างที่หล่อแล้วก็มีวางไว้เนี่ยหล่อขึ้นใหม่นะผู้ชมนะมีรูปเดียวมีภาพเดียวที่ที่อยู่ที่นี่ นะครับที่อยู่ที่นี่เป็นภาพที่ ท่านหล่อเองสมัยท่านมีชีวิตอยู่นะผู้ชมนะให้มาไหว้จุดนี้ครับบนบนดกนี่แหละนะครับบนบนดกหลังนี้นะครับท่านผู้ชมที่ น้องเนนเขากำลัง ไหว้อยู่นะ ข้างล่างบนดกนี้ก็จะเป็นศูนย์เช่าวัตถุมงคลของวัดนะพูดง่ายๆอย่างนี้แล้วกันนะครับเป็นศูนย์เช่าวัตถุมงคลของวัดนะครับท่านผู้ชม นะวัดหลวงพ่อเดิมดูบรรยากาศด้านบนท่านผู้ชมนะผมให้ชม นะครับอันนี้ก็คือทางขึ้นมานะครับ เป็นบรรยากาศ ที่วัด เดิมร่มเย็นนะลมพัดวิวๆสบายมากเลยท่านผู้ชม นะครับ อากาศดี นะครับ อากาศดีเพลิดเพลินสำหรับการมาไหว้ มาขอทำบุญหรือมาทำบุญนะท่านผู้ชมนะนะครับ จะอากาศดีมากนะครับตรงนี้ นี่เป็นช้างคู่บารมีหลวงปู่เดิมก็ไม่รอดนะครับ ส่วนวัตถุมงคลก็ทั่วไปถ้าทันยุคท่านเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะไม่มีแล้วล่ะถ้ามีก็แพงนะ แพงหาไม่ได้ภาษาชาวบ้าน นะ อันนี้เรือสมัยท่านใช้ทางเรือนะ ของท่านเองนะครับอันนี้ประวัติโดยย่อของหลวงปู่เดิม ที่วัดนี้นะครับสมัยต้นอยุธยานะท่านผู้ชม เนี่ยท่านผู้ชมหลวงปู่สร้างวัดตั้งพศสองสี่สาม ห้านะฮะ สองสี่นะท่านผู้ชมนะ นี่คือบรรยากาศโดยรวม นะครับ หลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับเป็นคนพื้นเพเป็นคนพื้นที่ที่หนองโพท่านผู้ชมนะครับท่านอยู่ที่นี่ ท่านโตที่นี่ท่านเกิดที่นี่แล้วก็ท่านละสังขารที่นี่นะครับ ศาลาหรือเห็นไหมเมน เมนลอยที่ที่เห็นผู้ชมเห็นไหมนะนั่นน่ะเขา ตอนหลวงพ่อหรือหลวงปู่ที่ละสังขารเนี่ยอันนี้เป็นการประชุมเพลิง นะครับราชทานประชุมเพลิงที่ศาลานี้ ตรงนี้เลยครับเขาเลยตั้งไว้อย่างนี้เก็บไว้อย่างนี้ให้ได้ชมให้ลูกหลานได้ได้ชม นะครับ ให้ลูกหลานจะได้ชม นะนี่บริเวณวัดนะครับมันทางเข้านะครับเห็นไหมท่านผู้ชมทางเข้าทางออก นะครับ นี่คือบรรยากาศ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมในบริเวณวัด อยู่ในวัดก็มีเสียงสวดนี่แหละครับท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจนะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาสวดตรงไหนนะ นะครับส่วนวัตถุมงคลอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ ต่างๆว่าตอนนี้มีวัตถุมงคลอะไรนะครับ นี่ครับอันนี้ที่ท่านละสังขารนะครับท่านก็ปนกิจ หรือประชุมเพลิงราชทานเพลิงคือตรงนี้นะศาลา หลังเนี้ย นะที่ก็ผ้าเหลืองผูกไว้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหม นี่คือบรรยากาศ
อิมินาปุญญาคัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจะ อิปาหังสุรเพเยวะตันตุปาทานเชตนัง เอสันทาเนหินาธรรมายาวาทิฏฐานโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวะยาตาชาโตภเวภเวโอโชติตังสติปัญญาสันเลโค
หลวงปู่เดิมหลวงพ่อเดิมเนี่ยเป็นพระต้นแบบแบบฉบับที่คน
ริย
นะฮะ ชาวพุทธที่เดินตามกันเยอะเดินตามกันตรงไหนหรอนะครับถือศีล นะตามรอยหลวงปู่กันเยอะนะครับถ้าท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ
ปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโสตโรมะมัง เตโสตมานุภาเวนะมาโลกาสังลพันตุมา
นะนี่เป็นมณฑปรูปแรกรูปหล่อรูปแรกที่ท่าน หล่อเองกับมือท่านนะครับแล้วก็มีองค์เดียวเท่านั้นที่อยู่ที่นี่ อันนี้เป็นวัตถุมงคล นะครับ อันนั้นเป็น หอฉันของท่าน เดิมๆเลยนะตกแต่งบางส่วนนะครับ ก็มันทรุดโทรมลงไป นี่เป็นช้างนะคู่บารมีของหลวงปู่สมัยท่านอยู่ท่านก็เลี้ยงช้างอยู่นะมีช้าง อยู่ที่วัด นี่ศูนย์วัตถุมงคลของวัดของหลวงปู่นะครับเห็นไหม ใครจะเช่าวัตถุมงคลหลวงปู่ก็มาที่นี่แหละครับเพราะเป็นที่วัดหนองโพเป็นวัดของท่านนะครับ แล้วที่อื่นนะไม่รู้นะแต่ที่นี่ของวัดร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะผมพาไปชมว่ามีรุ่นไหนบ้างนะผมก็ไม่รู้นะ เนี่ยเห็นไหมผู้ชม นะพศสิบหกอันนี้ลุงพ่อน้อยท่านสร้างนะ สิบหกยี่สิบหกนะผู้ชมชม ผมไม่รู้ว่าผู้ชมมีรุ่นไหนบ้างนะครับชมชม นะครับเนี่ย ของหลวงปู่ ก็มีอะไรบ้าง อันนี้ปลุกเสกปีสี่แปดนะนะมีเกจิ หลวงปู่นะครับ ที่ที่วัด หนองโพ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้ชมรายการชูไทย
นะครับนี่ก็เป็นเหรียญ
ชมละครชู
นี่ก็เป็นมีดหมอ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่รูปของท่านนะ อันนี้เป็นรูปหล่อ อันนี้จะเป็นรูปเหมือนกันนะครับ รูปหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็จะมีราคาติดเลย นะมียาหอมยาดมยาหม่องอันนี้เป็นบนดกให้ดูเมื่อกี้ เห็นไหมท่านผู้ชมเป็นอย่างนี้ เอาไว้ให้ชมอย่างนี้เลยนะครับ ไว้เรียนรู้อันนี้เป็นห้ามจำหน่ายเป็นรุ่นระดับเขา เขาเก็บไว้ นะครับมีราคา สามพัน สองพัน นี่นะครับท่านผู้ชม นี่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะผู้ชม นะครับ เป็น เป็นของหลวงปู่นะครับที่อยู่ที่นี่ครับ นะ คือบรรยากาศที่วัตถุมงคลนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็คือเป็นช้างที่ปั้นแทนองค์จริงรูปจริง นะผู้ชมนะนะครับนี่เป็นหอฉัน นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับที่ในวัด นะครับท่านผู้ชม